หาลงอยู่พี่ละมันเฮ็ดข่อย นี่เด้หมอ เราใส่เอาหยังบุญ มันบ่มีงาไฟแก่เขาเด้อนี่พวกผมใส่
โอ้ระวังเหยียบขวดแตกเด้อ เศษแก้วมีบ่ เอาหยังจับเอา แม่ เอาหยังจับ
มองน้อย
มอง ไสครับ
โอ้ยนี่น่ะ
โอ้
ได้ปลา
ปลาอิหยัง
ปลาสุดโค้ง
โอ้ปลากระถูกปลาค่อก็ได้มันสิเต้นออกได้นั่น
โอ้ยเขาหักคอมาแล้วผู้เขาได้มา
บ่ ว้าย
อี
เอามันนี่บ่มอง
นี่แหละ
อืม ครับ โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะ น้ำกำลังขึ้นสวยงาม ใสติ่งๆเลย เพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้คนเที่ยวไปวัดดีตั่วนี่ สะพานเพิ่นมองเส้นของเรานั่นได้ปลาน้อยดีอยู่ เออปลาใหญ่ เอาเบิ่งโอ้นายพรานมาโพดแท้เว้ย นายพรานนายพรานพรานเจตพรานจตลพรานบอย เออ
ไอ้รับโทรศัพท์นะเดี๋ยวผมจัดการเอง
จอมมา
คนไทยเขามาสิหมกคนหา
โอ้ยว่างั้นเกือบเอาไป เกือบอยู่ไหนอะไรวะ
พาหลานมาเล่นน้ำเบิ่งน้ำซื่อ
สวัสดีพี่น้องวันนี้
สวัสดีครับพี่น้องปอกไปสุขุสุข
ใส่เสียงผิดแนว
เป็นตามาเล่นมากินข้าวมาแคมปิ้งได้อยู่นี่
ยังกันนี่
เฮ้ยยังอย่าปากไม่ปากก็อย่าบักหาโง่มา อยู่น้องน้องหน้าไม่จอมอยู่
ค่ำๆจักหน่อยสิเอาเรือออกค่ำจักหน่อยสิเอาเรือออกถ้าพู้นเขาก็ใส่เด้
ไปเบิร์ด ไว้เมียเข้ามามาจังหน่อย
วาดไปเด้อ
วันเนื้อนี่ว่าน้ำปลาหยาน
แม่ใจเย็น
แม่นปากกาหลอนมันอยู่ใต้
มองนำ
มันขึ้นมาเบิดนั่นล่ะมันมาเป็นหมู่เด้
ไงก็จุ่มมาหน่อยนะ อุ้ยความมา
ไล่เอาไปดีนะ
ไหวเบิ้ง เอาเกลือไว้ก่อนนะนี่
โอ้ยบ่ได้ใส่เกือบซ้ำ
ไว้ไม่หมดเลย
เกลือไว้ไงเกลือ เอาไว้ล้างรถแล้วรถ
โอ้เอาลงมานำเบิดแล้วนี่กุญแจก็อยู่นี่เนาะ
ไหว
ปล่อยเลยไปละ
คืออยู่บ่เป็นตาอยู่บ่
เดินไป แน่นอน
มารอลุ้นกันครับ
เอาเมื่อนำได้เด้อนี่
ไหวเอา
ไม่ยุ่ง
ยุ่ง
ค่อยเดี๋ยวว่า
เสานี่ล่ะคือเสาสะพานเพิ่นนี่ล่ะคือไปวัดป่านี่
งานที่รถอยู่
เฮ็ดดีเนาะ
เฮ็ดดีจัง
ออกไปบ้าน
เกี่ยวเนาะ
เอาอยู่สาลายมาก็มี
ใช้ทำตัวใช้ทางไหน ไม่ใช่ทางไหน
ตอนนี้อิหยังในเป๋านี่หลายแท้แนวอมแนวเอ็ม
ซิกแซกหน่อย
พุ่นแม่ใหญ่
เป็นยังไง
แม่ใหญ่กู้หม้องแล้วพุ่นทาง
มันไปมันไง
เคยเพลงที่ต้องปวดวะ
ไป
มา
ไป
อ้ายไปถ่ายอยู่เกาะเด้อ
มองออกไปพูด มองคนอยู่นี่ มันไปมัน ไว้นี่ดินี่มอง ออกไปพูด
เอาเกาะเออ
ได้แล้วเก็บมาแล้ว
มองเส้นกว่าไง ที่เส้นกว่าแน่นอน
พวกเกี่ยวเกี่ยวกับน้ำมัน
<laughs> งัวมันมา มุดน้ำกินแหนแถวนี้บ่ แม่นตั่วล่ะ
เฮ้ยยังมาหวานเขาสิหวานสิแล้ว
โอ้เขาลงมากันอยู่ตั่วพู้น
ไม่ขี่รถเข้ามา
คนมาหาปลาหลายแรง
ปลามันกินที่บุญที่นั่นผัวเมียก็เอาเมีย เช้านี่พ่อใหญ่นั่น เราไปผู้เดียวแล้วเอาแหไปวางแล้วล่ะป้า ของถุงแกงแล้วล่ะ
อู้ โหดแท้เว้ย ห่วยเขาคือบ่ไปทางพู้นซั้น เอาทางนี้บ่ก่อน
ได้บาทละสามตัวสี่ตัว
โอ้วิว
เอาถ้าเบิ่งผล